ถ้ามีคนขว้างระเบิดแฟลชใส่คุณ จะทำอย่างไรเพื่อหลีกเลี่ยงการบาดเจ็บ บางทีคุณอาจนึกถึงสิ่งแรก คือการหลับตาหรือหันหลังหลบ แต่การทำเช่นนั้นไม่มีประโยชน์เลย เพราะในขณะที่ระเบิดแฟลชระเบิดขึ้น มันจะปล่อยแสงสว่างจ้า 8 ล้านแคนเดลา พร้อมกับเสียงดังแสบแก้วหู ในตอนนั้นคุณจะตกอยู่ในสภาวะตาบอดชั่วคราว เมื่อเผชิญกับแสงจ้าที่รุนแรงไม่ต้องพูดถึงการลืมตา แม้จะใช้วัตถุปิดบังก็ไม่ช่วยอะไร เพราะแสงจะสะท้อนในสภาพแวดล้อม โดยเฉพาะในพื้นที่ปิดอย่างในห้อง แทบจะไม่มีทางหลบเลี่ยงได้เลย แม้ว่าระเบิดแฟลชจะไม่มีเศษระเบิดหรือดินระเบิด แต่ภายในกลับบรรจุแมกนีเซียมจำนวนมาก ส่วนผสมของแอมโมเนียมไนเตรต เมื่อถูกยิงด้วยระเบิดแฟลช ดวงตาของคุณจะมองเห็นเพียงสีขาวสว่างในไม่กี่วินาที ฉากนั้นแทบจะเหมือนกับในเกม จึงไม่แปลกใจเลยว่าทำไมทีมปฏิบัติการพิเศษถึงโยนระเบิดแฟลชเข้าไปก่อนเปิดประตู เพราะมันมีระยะการโจมตีที่กว้างมาก ตราบใดที่มีเป้าหมายอยู่ในห้อง ทุกคนจะตาบอดชั่วขณะและไม่สามารถตอบโต้ได้ ประสิทธิภาพของมันยิ่งกว่าระเบิดมือเสียอีก ถือเป็นอาวุธสำคัญที่ใช้บ่อยที่สุดในภารกิจต่อต้านการก่อการร้าย